ทำไมตะปูยิ่งน้อยยิ่งแตกง่ายอ่ะพี่โลตะปูยิ่งเยอะมันก็ต้องยิ่งทิ่มเยอะไม่ใช่หรอเนี่ย
โอ้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวน มันเกี่ยวกับการกระจายแรง เหมือนมีคนมาแบบ แบกของหลายๆคนไง
อืมก็เหมือนคนยิ่งเยอะยิ่งถือของง่ายใช่ไหม
ใช่ เมื่อเรากดลูกโป่งลงไปที่ฐานเตียงตะปูที่มีตะปูแค่หนึ่งดอก น้ำหนักจากมือของเราจะถูกกดลงไปที่จุดจุดเดียว คือส่วนแหลมของหัวตะปูดอกนั้น แรงกดจำนวนมากนี้จะทำให้ปลายแหลมของตะปูทะลุเข้ามาในเนื้อลูกโป่งทำให้ลูกโป่งแตก แต่ถ้าเราเพิ่มตะปูเข้าไปเรื่อยๆ จนมีพื้นที่ที่ช่วยในการกระจายแรงกดออกไป ความแหลมของตะปูก็จะไม่สามารถเจาะทะลุเนื้อลูกโป่งได้ เพราะแรงกดจะกระจายไปทั่วเตียงตะปู
เฮ้ยเจ๋งอะถ้าแบบนี้เราเอาเตียงใหญ่ๆแล้วใส่ตะปูเข้าไปแล้วก็ชวนอากงอาม่ามานอนได้เหมือนในคลิปไว้ดิ
ไม่เอาอะเตียงใหญ่ขนาดนั้นต้องใช้ตะปูเยอะมากเลยนะ ไม่เอาเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
โอ้โหไหนบอกว่าจะทำด้วยอะ
ทำทำไม เดี๋ยวโดนอาม่าอีกหรอก
อะไรใครว่าอะไร
เอ้ยเล่นไงบอกแล้ว